สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปการสอน Microsoft Excel นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพูดถึง Function IF นะครับ Function IF เนี่ยจะเป็น Function ในการเช็คเงื่อนไขนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ Function IF เนี่ยแล้วเรามีแค่เงื่อนไขเดียวเนี่ยเราก็ใช้ if ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ใช้ Function IF อย่างเต็มความสามารถของมันนะครับ เราอาจจะพบว่าบางกรณีเราอาจจะมีเงื่อนไขมากกว่าหนึ่งเงื่อนไขนะครับ แล้วพอเรามีเงื่อนไขมากกว่าหนึ่งเงื่อนไขเนี่ยการใช้ Function IF จึงต้องใช้เป็น Function IF ซ้อน if นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะสาธิตทุกคนได้เห็นว่าการซ้อน Function นะครับเขาทำกันยังไง Function IF คืออะไร เอา if มาซ้อน if แล้วเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมในคลิปนี้นะครับติดตามชมครับ
บ่อยครั้งนะครับ เวลาที่เราใช้ Function ใน Excel นะครับ เรามักจะมีการใส่สูตรแบบลักษณะที่ว่ามีการกำหนดเงื่อนไขนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงไปทำอย่างหนึ่ง ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จไปทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครต้องการใส่สูตรลักษณะแบบนี้เนี่ยจะต้องอาศัย Function ที่ชื่อว่า if นะครับ Function if ก็จะเป็น Function ที่ใช้สำหรับการกำหนดเงื่อนไขนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นเงื่อนไขที่เราจะระบุลงไปนะครับ แล้วก็ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ true คือจริง ไปทำอะไรก็คือไปทำอะไรก็กำหนดลงไปนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ false นะครับ เป็นเท็จปุ๊บไปทำอะไรนะครับ ก็แบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือมีเงื่อนไข แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเงื่อนไข ส่วน2คือถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำอะไร ส่วนที่ 3 คือถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จไปทำอะไรนะครับนั้นเวลาที่เราเปิดหน้าต่าง Function if บน Excel ขึ้นมาก็จะแบ่งเป็น 3 บรรทัดนะครับ บรรทัดแรก logical test ให้เราระบุเงื่อนไขลงไปนะครับ บรรทัดที่2 value if true ก็คือถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้ทำอะไรก็ระบุลงไปที่ value if true นะครับ แล้วก็ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็จะทำอะไรก็ระบุที่ value if false นะครับ3บรรทัดนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะวิ่งมาทำที่ส่วนนี้เนี่ยพอทำส่วนนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จบออกไปเลยนะครับ มันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเงื่อนไขเป็นจริงปุ๊บวิ่งมาทำตรงนี้ พอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บวิ่งไปทำตรงนี้ต่อเป็นไปไม่ได้นะครับ มันจะต้องจบออกไปเลย เป็นเท็จก็เหมือนกัน ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จวิ่งมาทำตรงนี้ทำนี้เสร็จปุ๊บจบไปเลย มันจะไม่วิ่งไปทำตรงนี้นะครับ ดังนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับที่ 2 ส่วนนี้จะถูกทำทั้งคู่นะครับ ดังนั้นบรรทัด value if true กับบรรทัด value if false เนี่ยจะต้องถูกทำไม่บรรทัดใดก็บรรทัดหนึ่ง ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็ทำบรรทัด true ถ้าเป็นเท็จก็ทำ false นะครับ ในสไลด์แผ่นนี้เนี่ยจะเห็นว่าอันนี้เป็นการกำหนดเงื่อนไขแบบ if แบบตัวเดียว อันนี้เป็น if แบบเงื่อนไขเดียวนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือ if แบบหลายเงื่อนไขคือ if ซ้อน if นะครับ ถ้าเป็นกรณีของ if ซ้อน if นะครับ ทุกคนดูจาก flow chart ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น if ซ้อน if คือแปลว่าเราต้องมีเงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขที่ 2 ถ้ามีอีกกี่เงื่อนไขก็ว่ากันไปนะครับ เป็นการใช้เงื่อนไขซ้อนเงื่อนไข เวลาใส่สูตรก็ต้องเป็น if ซ้อน if นะครับยกตัวอย่างเช่น เงื่อนไข1เช็คดูว่าดูซิว่าเป็นจริงไหมถ้าเป็นจริงทำตรงนี้ แต่ถ้าไม่จริงปุ๊บเจอเงื่อนไขที่2นะครับ แล้วถ้าเกิดเงื่อนไข2เป็นจริงก็ทำตรงนี้ ถ้าไม่จริงก็อาจจะไปเจอเงื่อนไขอื่นหรือไปทำอย่างอื่นแล้วก็จบไปนะครับ กรณีนี้แสดงว่าเขามีการใช้ if ซ้อน if เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ จุดที่น่าสังเกตคือถ้าเงื่อนไขที่ 1 เป็นจริงทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะวิ่งตามสายนี้ก็จบออกไปเลยนะครับ มันจะไม่มีทางเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขที่ 1 เป็นจริง มาทำนี้เสร็จปุ๊บวิ่งไปเช็คเงื่อนไข 2 อีกไม่ใช่ ถ้าเป็นจริงปุ๊บ ถ้าสมมติอันนี้เป็นจริงนะครับ เรากำหนดว่าให้มาทำนี่แล้วเนี่ยก็ให้จบ มันก็จะจบไปเลย แต่ถ้าเป็นเท็จมันจึงจะมาเจอเงื่อนไขนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเงื่อนไขนี้เป็นจริงล่ะทำตรงนี้เสร็จ เสร็จแล้วไปไหนต่อ ก็จบไปเลย มันจะไม่ใช่ว่า พอเป็นจริงปุ๊บทำตรงนี้เสร็จแล้ววิ่งไปนี่ไม่ใช่นะครับ วิ่งไปเลยนะแล้วถ้าเป็นเท็จล่ะมานี่ดังนั้น 3 ก้อนนี้นะก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 3 ก้อนนี้จะไม่มีโอกาสได้ถูกทำพร้อมกัน มันต้องทำไม่ก้อนใดก็ก้อนหนึ่งถูกไหมครับ เมื่อหลักการมันเป็นแบบนี้เนี่ย การใช้ if ซ้อน if เนี่ยหัวใจสำคัญก็อยู่ตรงที่ว่าเงื่อนไขที่ 1 เราจะพิมพ์ว่ายังไง เงื่อนไข 2 จะพิมพ์ว่ายังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนพิมพ์เงื่อนไข 1 ถูก แล้วก็พิมพ์เงื่อนไข 2 ถูก แต่สลับกันสลับลำดับที่กันสลับการพิมพ์เงื่อนไขกัน ก็อาจจะทำให้สูตรผิดพลาดได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเกิดว่าสมมติเงื่อนไขนี้เป็นจริง มันทำตรงนี้เสร็จแล้ว มันไม่เช็คต่อแล้วไง มันจบไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปสลับเงื่อนไข ก็อาจจะทำให้การเขียน if ซ้อน if ผิดพลาดได้นั้นผมก็มี เทคนิคฝากนิดนึงก็คือว่าถ้าเวลาที่เราใช้ if ซ้อน if นะครับ ให้เราระวังตรงลำดับว่าเงื่อนไข 1 จะเช็คว่าอะไร เงื่อนไข 2 เช็คว่าอะไรนะครับ ต้องไล่ให้ถูกตาม logic ของมันนะครับเดี๋ยวผมไปทำในช่วงปฏิบัติ Excel ให้ดูนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูฝั่ง Excel นะครับ สมมุติว่าผมมีตารางอยู่ตารางหนึ่งนะครับ ผมมีผู้เรียนชื่อศักดิ์ชัยศักดาแล้วก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้เป็นคะแนนของเขานะครับ คะแนนตรงนี้ก็เต็ม100นะครับ แล้วผมก็ต้องการให้ทุกคนหาว่าคนไหนได้เกรดอะไรเกรดอะไรนะครับ โดยเกรดผมจะแบ่งเป็นP กับ F ก็คือถ้าใครได้คะแนนมากกว่าเท่ากับ 50 ก็ได้ P ถ้าต่ำกว่าเท่ากับ 50 ก็ติด F ถ้าเป็นงี้ปุ๊บผมก็เริ่มจากการมาที่ช่อง C3 ก่อน เดี๋ยวผมจะเช็คที่ช่อง B3 เสร็จแล้วผมก็จะก๊อปสูตรลงไปนะครับ ช่อง C3 นะครับ กด fx ผมก็มาที่ Function if มาที่ if นะครับ เปิดมา logical test นะครับ logical test นี้เราจะใส่เงื่อนไขว่ายังไงนะครับ ถ้าเกิดเรานึกไม่ออก ไม่รู้จะใส่เงื่อนไขว่ายังไง ก็ให้เราพูดออกมาเป็นคำพูดดูนะครับคำพูดของเราที่พูดมาก็คือเป็นเงื่อนไขนั่นเองนะครับ เช่น อย่าง if เนี่ยแปลว่าถ้าใช่ไหมถ้าอะไร เราก็บอกว่าถ้า b3 เอาเมาส์คลิกนะครับ ถ้า b3 ทำไมครับ มากกว่าเท่ากับ 50 ใช่หรือไม่ ถ้า b3 มากกว่าเท่ากับ 50 ใช่ไหม ถ้าใช่ เราจะให้พิมพ์ตัวอักษร p นะตัว p แต่ถ้าไม่ใช่เราจะให้พิมพ์ตัวอักษร F นะครับ เห็นไหมครับ จบแล้วแค่นี้เองนะครับ กรณีของการพิมพ์สูตรถ้าเราใส่เป็นตัวอักษรมันจะ Excel จะใส่เครื่องหมายคำพูดให้เราเองนะครับ จบแล้วครับถ้ามากกว่าเท่ากับ50 ได้ P ถ้าไม่ใช่ได้ F นะครับ Enter นะครับ แสดงว่าศักดิ์ชัยได้คะแนน 50 พอดีได้ P ถ้าผมเปลี่ยนศักดิ์ชัยเป็น 49 ล่ะ แล้ว Enter เขาก็จะติด F เห็นไหมครับ ติด F นี่คือสูตรนะสูตรที่ได้มา แต่เกิดเขาได้คะแนน 68 เขาก็จะเป็นตัว P เห็นไหมครับ อันนี้คือจบแล้ว อันนี้คือสูตร if Function if นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะก๊อปลงมานะครับ ใช้การ double click ได้นะครับ double click ได้นะครับ คนที่2 52 คะแนนได้ P คนที่ 3 49 ได้ติด F นะฮะไล่ลงไปก็จะเป็น P นะครับ อันนี้คือ if แบบเงื่อนไขเดียวนะครับนี่ถ้าเกิดเราดู if แบบหลายเงื่อนไข สมมติเรามาตรงนี้ สมมติบอกว่า สมมตินะผมกำหนดอย่างนี้นะ บอกว่ามีคะแนนอยู่เหมือนกันคะแนนตรงนี้ แล้วผมให้ทุกคนหาเกรด แต่เกรดตรงนี้ผมจะหาเป็นเกรด A เกรด B เกรด C ผมจะกำหนดเงื่อนไขยังไงดีสมมติผมดูที่ PowerPoint นะครับสมมติว่าผมกำหนดเงื่อนไขแบบนี้เงื่อนไขอย่างนี้ ผมบอกว่าผมต้องการทุกคนหานะครับ หาว่าถ้าเกิดว่าคนไหนได้คะแนนมากกว่าเท่ากับ 80 ให้ได้เกรด A นะเนี่ยมากกว่าเท่ากับ 80 ให้ได้เกรด A นะนั้นแต่ถ้าใครที่ได้คะแนน 70ถึง79 ได้เกรด B นะครับ ถ้า 60ถึง69 ได้เกรด C ถ้า 50ถึง59 ได้เกรด D ถ้าต่ำกว่า 50 ได้เกรด F จะเห็นว่าเวลาใส่เงื่อนไขเนี่ย เราก็ต้องไล่เงื่อนไขถูกนะครับ เงื่อนไขแรกเราจะกำหนดอะไร เช่นเงื่อนไขแรกระบุว่ามากกว่าเท่ากับ 80ไหมเงื่อนไข 2 ก็จะเช็คลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยแล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดเงื่อนไขไหนก่อนอันไหนหลังนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะกลับที่ Excel นะครับ ผมจะลองกำหนดเงื่อนไขดูนะครับผมมาที่ตรง C13 เดี๋ยวเช็คที่ B13 นะครับ เดี๋ยวค่อยก๊อปสูตรลงมานะครับเริ่มนะครับ กด fx เปิด if ขึ้นมานะครับ ผมก็มาที่เงื่อนไขแรกคือถ้า B13 มากกว่าเท่ากับ 80 ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ได้เกรด A ถูกต้องไหมครับ ก็คือถ้าเขาทำคะแนนได้มากกว่าเท่ากับ 80 ได้ A แต่ถ้าไม่ใช่เราจะให้เป็นเกรด B หรือเกรด C เราก็ไม่รู้ ดังนั้นเราต้องมีการเช็ค if ตัวที่ 2 ต่อ ดังนั้นเวลาเช็ค if ตัวที่ 2 นะครับ เราก็ต้องระวังตรง cursor นะครับ เวลาเราซ้อน Function เนี่ยนะครับ ถ้า cursor เราอยู่ที่บรรทัดไหน แล้วเราไปซ้อน Function มันเนี่ย มันก็จะเข้าไปที่บรรทัดนั้น และในกรณีนี้เราจะซ้อน Function บรรทัด value if 4 cursor ก็ต้องอยู่ที่บรรทัด value if 4 ถ้าเกิด cursor อยู่ที่ value if 2 แล้วเราก็ไปกดซ้อน Function เลย เราก็ผิดทันทีนะครับนั้นกรณีนี้ก็คือถ้าเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงได้เกรด A แต่ถ้าไม่จริงเราจะซ้อน Function ใช่ไหมครับ เอา cursor วางไว้ที่ value if 4 หลังจากนั้นเราซ้อน Function แล้วก็ไปกดตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ครับ เราจะซ้อน Function if เราก็กด if ถ้าเราจะซ้อน Function ตัวอื่น เรากด drop down ลงมา มันก็ให้เราเลือก Function ตัวอื่นนะครับ ถ้าเราจะเลือกจะซ้อน Function ตัวอื่นที่ในนี้ไม่มีแล้วกด more function แล้วก็มีหน้าต่าง Function ขึ้นมาให้นะครับ ดังนั้น Function เนี่ยเราจะสามารถซ้อนด้วย Function ที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ เช่นอาจจะเอา if ไปซ้อนด้วย Function Offset ไปซ้อนด้วย Function เขา A แล้วก็ว่าไปนะครับ แต่กรณีนี้เราจะ if ซ้อน if เราก็เลือก if พอเลือก if เสร็จปุ๊บนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงมันมีตรงนี้เกินมาตัดทิ้งก่อนนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้เราจะมี if เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีวงเล็บเปิดปิด อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ยิ่งถ้าเราซ้อน Function ไปหลายๆตัว วงเล็บเปิดปิดก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวน Function นะครับ ผมก็ไปต่อนะครับ logical test คือถ้า b13 นะครับ มากกว่าเท่ากับ 70 ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ได้เกรด B นะครับ ถามว่าตรงนี้ผมเช็คว่ามากกว่าเท่ากับ 70 ได้เกรด B ทำไมถึงเช็คอย่างนี้ ก็เพราะว่าถ้าเกิดเขามาเช็คเงื่อนไขนี้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องต่ำกว่า 80 แล้วทุกคนว่าจริงไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามากกว่ากับ 80 เนี่ยได้เกรด A พอได้เกรด A พอทำตรงนี้จบแล้วเนี่ยมันจะจบเลย มันจะไม่เช็คเงื่อนไขตัวถัดไปนะครับ อย่างที่ผมให้ดูในสไลด์นะครับ แต่ถ้าเกิดมาที่ if ตัวนี้เมื่อไหร่ปุ๊บแสดงว่าต้องต่ำกว่า 80 แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้า B13 มากกว่าเท่ากับ 80 ได้ A แต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บแปลว่าต้องต่ำกว่า 80 พอต่ำกว่า 80 แล้วก็มาเช็คว่าแล้วมากกว่าเท่ากับ 70 ไหมนั้นถ้าใช่แปลว่าได้เกรด B ได้ B แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ไม่ใช่ก็ต้องซ้อน if อีกใช่ไหมครับ ก็ไปกด if อีกทีหนึ่งบอก if บอกถ้า b13 มากกว่าเท่ากับ 60 ถ้าใช่ ได้เกรด C ก็คือว่าถ้ามาทำที่ if ตัวนี้แสดงว่าต้องต่ำกว่า 70 มาแล้ว แล้วก็เช็คว่ามากกว่าเท่ากับ 60 ไหม ถ้าใช่ได้ C ถ้าไม่ใช่ก็ต้อง value if false ก็ต้องเช็ค if อีกใช่ไหมครับ ก็ไปกด if อีกตัวหนึ่งถ้าไม่ใช่ก็บอกว่าถ้าไม่ใช่เหรอ แล้วถ้ามันมากกว่าเท่ากับ 50 ไหม ถ้าใช่ได้เกรด D นั้นถ้าเช็คเงื่อนไขนี้แสดงว่าต้องต่ำกว่า 60 มาแล้ว ถ้ามากกว่าเท่ากับ 50 ได้ D อันนี้ต้องต่ำ60 นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ตรงนี้ติด F แล้ว เพราะเราหมดแล้ว เราไม่มีเงื่อนไขตัวอื่นแล้วนะครับกด enter นะครับ นั้นคนที่ 1 ศักดิ์ชัยได้เกรด A copy ลงมานะครับ เห็นไหมครับ คนถัดไปก็ได้ D ตามลำดับคะแนนลงมานั้นทุกคนจะเห็นว่ากรณีนี้ทุกคนจะเห็นว่า สูตรที่เราใส่ไปเนี่ยจะมี if ซ้อนกันหลาย ๆ ตัวนะครับ วงเล็บปิดมีทั้งหมด 4 ตัว เป็นเพราะว่าเรามีวงเล็บเปิดมา 4 ตัวก็ต้องปิด 4 ตัว พูดง่ายคือมี if 4 ตัว มี Function 4 ตัวซ้อนกันอยู่นะครับ แล้ว Function แต่ละตัวที่ซ้อนกันนะครับ มันก็ต้องไล่ลำดับเงื่อนไขให้ถูกนะครับ เงื่อนไข 1 เป็นจริงทำตรงนี้จบแล้วก็จบเลย ถ้าไม่จริงก็มาตรงนี้นะครับ แล้วบางคนเนี่ยเขียน เงื่อนไขถูกแต่สลับกัน เช่นบางคนเขียน if b13 มากกว่าเท่ากับ 50 เอา 50 ขึ้นมาก่อน ถ้าใช่ก็ได้ D ถ้าไม่ใช่ก็ลงไปผิดละ อันนี้แปลว่าผิดละนั้นต้องลำดับเงื่อนไขดีนะครับ เทคนิคอันนึงง่ายๆ คือ ถ้าเราใช้เครื่องหมายมากกว่าในเงื่อนไข เราก็ต้องไล่จากมากลงไปน้อยนะครับ เช่นเราใช้มากกว่าใช่ไหมครับ ก็ไล่จาก 80 70 60 50 แต่ถ้าตรงเงื่อนไขนี้เราใช้เครื่องหมายน้อยกว่า เราต้องไล่จาก 50 60 70 ก็คือต้องไล่จากน้อยไปมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขตรงนี้เราเกิดใช้เฉพาะเครื่องหมายเท่ากับไม่มีมากกว่าน้อยกว่า โอเค อันนี้เราจะเอาเงื่อนไขไหนมากกว่ามาหลังไม่เป็นไรนะครับ ดังนั้นกรณีของลำดับของเงื่อนไขก็ให้ดูที่เครื่องหมายตรงนี้ ครับดังนั้นผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นสูตร if ซ้อน if หลายๆตัวนะครับ แล้วก็มี flow chart ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับกับ Excel นะครับสมมุติว่าผมมีตัวอย่างแบบนี้ ผมมี customer นะมีลูกค้า มีรหัส มีชื่อ มี amount นี่คือยอดซื้อ แล้วผมต้องการให้ทุกคนเช็คว่า ถ้ายอดซื้อเขาซื้อมากกว่าเท่ากับ10,000ให้มีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดได้ 10%ได้ส่วนลด 10%แต่ถ้าซื้อต่ำกว่า10,000แต่ซื้อ 5,000 ขึ้นไป 5,000 พอดีก็ได้นะครับ ได้ 5%ถ้าต่ำกว่า 5,000 ก็คือ0นะครับดังนั้นคนแรกวีรยุทธ์ซื้อ 5,800 จะได้ลด 5%สุชาติ6ซื้อ6,400ได้ 5%สุรศักดิ์ซื้อ 20,000 อันนี้ได้ 10%แต่ถ้าเกิดใครที่ต่ำกว่า 5,000 ก็คือ0นะครับ กรณีนี้เราก็ต้องใช้ if เข้ามาช่วยผมก็มาที่ตรง D1 ผมกด fx ก่อนนะครับ ผมก็เปิดหา Function if ขึ้นมาบอกว่าถ้าช่องนี้ข้างๆ ถ้า C3 นะครับ มากกว่าเท่ากับ เอาเป็น ผมใช้เครื่องหมายมากกว่า แสดงว่าต้องเช็ค 5,000 ก่อนหรือ 10,000 ก่อนครับ ต้อง 10,000 ก่อนถูกไหมครับ ต้อง 10,000 ก่อน เพราะว่าผมใช้เครื่องหมายมากกว่านะครับถ้ามากกว่าเท่ากับ 10,000 ได้ 10% 10%พิมพ์ 0.1 ก็คือ 10%เดี๋ยวเราไป format เป็นเปอร์เซ็นต์ทีหลัง ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ให้ศูนย์เลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะมีเงื่อนไขว่า แล้วถ้าไม่ใช่แล้วเขาซื้อมากกว่าเท่ากับ 5,000 หรือเปล่า กรณีนี้เราก็เช็ค if อีกตัวหนึ่งนะครับ บอกถ้าตัวหนึ่งนะครับ if c3 มากกว่า เท่ากับ 5,000 ใช่ไหม 5,000 ถ้าใช่ 5% 0.05 เดี๋ยวเราไป format เป็น 5% นะฮะ 0.05 คือ 5%ถ้าไม่ใช่ 0 จบแล้ว enter ก็ได้มาเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ ก๊อปลงมา เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่ากรณีนี้ก็คือเราก็จะได้มาว่าใครได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไป format มันนิดนึงนะเป็นเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรง discount ผมก็อาจจะให้มันมาเท่ากับเอายอด amount มาคูณให้ดอกจันคูณกับเปอร์เซ็นต์ออกมาเป็น discount นี่ผม format ไว้แล้วนะครับ payment ก็อาจจะเอา amount ตั้งนะครับมาลบกับยอด discount เป็นยอดชำระ ก็คือยอดที่ได้รับส่วนลดนะครับ แล้วก็ก๊อปสูตรลงมานะครับนั้นก็จะเห็นว่าตารางนี้เป็นการคำนวณว่าแต่ละคนจะต้องชำระเงินเท่าไหร่หลังจากหักส่วนลดตามเงื่อนไขที่กำหนดไปแล้วนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างการใช้ Function if แล้วก็ if ซ้อน if นะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับ Function if นะครับ หลายๆคนก็คงจะได้รู้จักกับ Function if แล้ว แล้วก็คงจะได้เอา Function if ไปช่วยในการทำงานนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพูดถึงอะไรยังไงนั้นติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ